เกียร์ยุบยุบลงไปเลย แก้ไขยังไงนะครับ คลิปวันนี้มีคำตอบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับอาเล้งคนรักรถนะครับ ก็อ่าวันนี้นะฮะเล้งมีคำถามที่เพื่อนๆถามมาอีกแล้วนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวเกียร์ โฟร์ wheel อ่ะคลิปวันนี้จะเป็นเรื่องของเกียร์ โฟร์ wheel นะครับ ตัวเกียร์ โฟร์ wheel ในรถวีโก้เนี่ยมันจะมีถุงครอบเกียร์อยู่ วันดีคืนดีเนี่ยอยู่ดีๆไอ้ถุงครอบเกียร์เนี่ยมันยุบพรุบลงไปเลย เอ๊ะมันเกิดจากอะไรตอนแรกที่เล้งเป็นนะคือมันจะเป็นกับรถที่ใช้มาสัก ห้าหก ปีเนี่ยพลาสติกมันจะเริ่มกรอบมันจะเริ่มแตกแล้วแล้วมันจะมีปัญหาตรงนี้อย่าตกใจนะครับ วิธีแก้เนี่ยมันง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันตามนี้เลยนะฮะก็เปิดรถเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บ ไอ้ยะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเกียร์หลักนะฮะตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel ตรงนี้แหละฮะที่มันมีปัญหาก็คือว่าเกียร์เนี่ยถุงเกียร์มันยุบพลุบลงไปเลยเอ๊ะตอนแรกอะเล้งก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีเกียร์มันจมลงไปอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะวิธีแก้เนี่ยมันง่ายมากๆเลยอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องถอดเจ้าตัวปัญหาเนี่ยออกมาก่อนนะฮะโดยการหมุน แล้วก็หมุนหมุนไอหัวเกียร์ โฟร์ wheel ออกนะครับหมุนออกไปเลย อ่ะเสร็จปุ๊บไอเนี้ยก็จะเป็นถุงครอบละ ก็จะดึงถุงครอบออกมา ดึงถุงครอบออกมา นี่เกียร์มันก็จะเป็นอย่างนี้อันของเล้งเนี่ยเล้งบอกก่อนว่าของเล้งเนี่ยอ่าได้รับการซ่อมเรียบร้อยแล้วอ่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าสาเหตุที่มันพลุบลงไปเนี่ยมันเกิดจากแกนพลาสติกตรงนี้แหละครับ แกนพลาสติกตรงนี้มันมันหักมันหักเนื่องจากอายุการใช้งานอายุพลาสติกเนี่ยมันเก่าแล้วมันก็แตกเอาดื้อๆเลยถ้าสมมติว่าเราไปที่ศูนย์แล้วเราไปขอซื้อเขาเนี่ยเขาจะขายทั้งชุดนี้เลยอ่ะเขาจะขายยกชุดนี้เลยแล้วมันราคาสูงน่าจะ น่าจะหลายพันนะน่าจะสองพันหรือเท่าไหร่เนี่ยเล้งจำตัวเลขไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเล้งจะเอารูปให้ดูนะว่าเออพลาสติกที่มันแตกเนี่ยเออมันหน้าตามันเป็นยังไงแล้ววิธีแก้เนี่ยก็คือเราอะเล้งแนะนำว่าให้ทำให้ทำไอ้แกนอันเนี้ยขึ้นมาใหม่เลย แกนนี้นะฮะโดยใช้ลวดครับนี่ขดลวดเห็นไหมยังมีร่องรอยอยู่เลยยังใช้ขดลวดนะฮะในการงอให้มันเป็นรูปร่างแล้วก็ยัดเข้าไปที่เดิมแค่นี้เองครับส่วนขดลวดเนี่ยถ้าเราหาไม่ได้จริงๆนะวิธีแก้ง่ายๆของเรา ใช้อันนี้ ใช้อ่า อะไรอะไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อธรรมดานี่แหละเราก็เอาคีมตัดนะฮะตัดปุ๊บแล้วก็กะระยะเอากะระยะเอาว่าขนาดไหนเดี๋ยวเล้งจะลองคลี่ออกมาให้ดูนะครับว่ามันใช้กี่เมตรเอ้ยกี่กี่เซนติเมตรนะครับอืม อ่าต่อมาก็ถึงขั้นตอนในการ ตัดไม้แขวนเสื้อนะฮะแนะนำว่าต้องบอกคุณแม่หรือบอกเอ่อคุณภรรยาก่อนนะฮะว่าฉันจะเอาไม้แขวนเสื้อมาตัดนะฮะเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับก็คีมตัดลวดแบบไหนก็ได้ครับแล้วแต่ฮะแล้วก็ตัดแงบลงไปนะฮะ ตัดแงบลงไปแล้วก็กางออก เรียกว่าใช้แค่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะเดี๋ยวเล้งจะลองวัดให้ดูนะฮะ จริงๆก็ไม่ยากฮะ เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้ตัวแม่แบบก็ถ้าของเพื่อนๆที่มันหักอย่างอย่างอันเนี้ยเล้งทำเสร็จแล้วเนาะแต่ถ้าของเพื่อนๆที่มันหักเราก็เอาเอาไอ้ไอ้พลาสติกที่มันหักอะฮะเอาเทปกาวแปะให้มันเป็นรูปร่างก่อนแล้วเราก็คอยเอาอันเนี้ยวัดเอาก็ได้ฮะ จะลองวัดให้ดูนะว่าใช้ ประมาณกี่เซนติเมตรนะฮะ เออ พอไหมเนี่ยฉัน เฮ้ย ขาดนิดนึงว่ะขาดนิดนึง ประมาณนี้อ่ะเราก็ให้มันเป็นร่องรอย ผมจะลองวัดให้ดูนะฮะ ว่ามันกี่เซนเอ่ย สามสิบ สามสิบ เซน กับ สามสิบเซนกับ ยี่สิบห้าสิบ ประมาณประมาณไม่เกินหกสิบเซนประมาณไม่เกินหกสิบเซนหรือสองไม้บรรทัดนะฮะก็จริงๆตัดเหลือๆก็ได้เอาเอามายาวๆไว้ก่อนอะแล้วเดี๋ยวพอเราทำเป็นรูปร่างแล้วเราก็ค่อยแงบเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่เล็งวัดแล้วละมันประมาณหกสิบเซนนะฮะแล้วเราก็อันนี้เป็นแม่แบบแล้วเราก็แค่ เนี่ยฮะพาดพาดแล้วก็ดัดให้มันเป็นรูปนะฮะแล้วเราก็เอาเข็มกับด้ายเนี่ยค่อยๆร้อยเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกล้องเห็นไหมฮะแล้วก็ร้อยเอาเอาเป็นด้ายสีดำเนาะมันก็จะได้ง่ายหน่อยแล้วก็ร้อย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 ครบเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ถุงครอบเกียร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเล้งจะลองไปให้ดูที่รถนะฮะว่าเวลาเราประกอบคืนเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าขึ้นมาในรถนะฮะเราก็ถอดปุ๊บเปิดไอ้นี้แล้วเราก็ดึง ดึงตรงนี้ออกมาปุ๊บ ดึงเปิดออกมานะฮะ เปิดออกมาตรงนี้ก็จะมี อ่ามันก็จะมีเห็นไหมมันมีล็อกของมันอยู่นะฮะมันมีล็อกของมันอยู่เรียบ อ่ะพอเราถอดมามันก็จะเป็นฐานอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็แค่เอาถุง ครอบเกียร์ของเราเนี่ยฮะประกอบกับเขาไปคืนแค่นั้นเองนะฮะ ก็ให้มันเข้าล็อกมันเนาะ ไม่ยากครับไม่ยาก ตรงเนี้ยจริงๆไม่ต้องอัดเป็นวิดีโอก็ได้นะเล้งเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีล็อกของมันนะฮะแล้วก็ลวดเนี่ยมันก็ พอดีเลย พอดีที่จะให้เข้าล็อกพอดีเนี่ยแค่นี้เองครับ แค่นี้เองเห็นไหมเรียบร้อยแล้วฮะแล้วต่อไปเราก็ประกอบกับเข้าไปคืนนะฮะ ประกอบกับเข้าไปคืนฮะ นี่ มันก็จะกลับมาเป็นปกติละก็ยัดเข้าไปคืน ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะเรียบร้อยนี่มันก็เข้าไปคืนแล้วแล้วเราก็จัดแต่งเอาเนาะ นี่ปุ๊บหัวเกียร์ไปไหนอะ ปิ้นออกมานี่ แล้วเราก็ขัน ขันหัว ตัว โฟร์ wheel เข้าไปคืนนะครับ ไอถุงครอบเกียร์เนี่ยไปซื้อในเน็ต Lazada อะไรก็ได้นะฮะถ้าถุงที่มาจากศูนย์มันจะเป็นสีเทานะฮะบางคนอาจจะว่าเออเบื่อแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นสปอร์ตนิดนึงเอาเป็นดำอ่าด้ายแดงแบบที่เล้งใช้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญมัน มันไม่แพงด้วยนะมันแค่ ไม่กี่บาทเองอะร้อยกว่าบาทเองมั้งฮะแล้วสวยด้วยนะผ้างานเขาก็ดีอยู่ หาในเน็ตเลยครับอ่าถูกๆไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวเล้งจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะอ่าว่าเออ search ยังไงแบบไหนนะเพราะเพื่อนถามกันเยอะมากเลยบางทีว่าซื้อของจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างฮะแค่นี้เองครับเสร็จแล้วนะฮะ เห็นไหม อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะสำหรับวิธีแก้อ่าพลาสติกครอบเกียร์ โฟร์ wheel หักนะครับซึ่งมันทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอในวันนี้เล้งฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะเราจะได้รู้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับรถของคุณจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณนะฮะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามาลุ้นติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เล้งลาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ